สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหาหางตัดหญ้านะคะ จะซื้อเงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ดีนะคะ แล้วก็วันนี้กุ้งมีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นเลิศมาฝากลูกค้ากันด้วยนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้กันเลยนะคะสำหรับหางตัดหญ้าติดรถไถสยามสโตร่าพูนเสมอจัดให้แล้วจ้ะจะผ่อนก็ได้จะสดก็ได้ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทาง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยจ้า กุ้งจะพาลูกค้ามาพบกับโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนะคะ กับสินค้าชั้นดีชั้นเลิศคุณภาพเลิศคุณภาพส่งออกกับเครื่องตัดหญ้าสยามสโตร่าตัวนี้กันเลยค่ะ ราคาเบาๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะที่กุ้งจะมารีวิวเป็นขนาดวงตัดหนึ่งเมตรยี่สิบ ขนาดวัดกรอบนอกนะคะ รวมขาสกีนอกสุดนะคะจากซ้ายสุดไปขวาสุดแบบนี้หนึ่งเมตรสามสิบห้า ใช้กับรถรุ่น แอล สามสิบ จนถึง แอล สี่สิบ นะคะ ให้หัวเกียร์ไปเลยค่ะ จุกๆคุณภาพเลิศแบบนี้หัวเกียร์จุกๆแบบไหนหัวเกียร์ใส่ไปเลยค่ะ หกสิบห้า แรงนะคะ แล้วก็ไปพร้อมยอยสลิปคัทรุ่นใหม่แบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่เลยจ้ะ ความเลิศความเก๋ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถปรับระดับได้ สอง ระดับนะคะ ทำไมมี สอง ระดับ เพราะถ้าไประดับนี้คือมันเตี้ยเกินไปแล้วนะคะ ลูกค้า แค่ระดับนี้ก็สามารถตัดหญ้าสนามกอล์ฟได้แล้วสวยๆ แล้วใครมีสนามหญ้าหน้าบ้านแบบเลิศๆ ก็สามารถใช้ตัวนี้ปรับตัวนี้แล้วไปตัดได้เลยนะคะ สามารถปรับระดับได้ แล้วที่สำคัญนะคะ ในส่วนของใบมีดนะคะ เป็นแบบห้อยตัวอิสระค่ะ เรามาดูความหนากันนะคะ เรามาดูความหนากันดีกว่าค่ะ ความหนาของสยามสโตล่าไม่เบาเลยจ้ะ สิบสอง มิลนะจ๊ะ สำหรับตัวคานใบมีดนะจ๊ะ แล้วก็ตัวขาสกีหนาเท่าไหร่เราไปดูกันจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยวกุ้งจะบีบเยอะๆเลย สิบหก มิลนะคะ แล้วก็นี่จ้ะ ความหนาของตัวเหล็กกล่องนะคะ ห้า มิลกว่าค่ะ เดี๋ยวกุ้งพาดูทุกจุดหนายังไง แล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเงินผ่อนโทรมาจ้ะ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ นะจ๊ะ จ้ะ หนาทุกจุด อ่ะ เรามาดูรอยเชื่อม รอยเชื่อมนี่คือแบบ professional มากๆ สำหรับงานแบบนี้นะคะ รอยเชื่อมสวยมากๆนะคะ ที่สำคัญงานเลิศงานเก๋ขนาดนี้ รับประกัน หก เดือนจ้ะ รับประกัน หก เดือนหัวเกียร์ใหญ่ๆแบบนี้ ราคา สองหมื่นหกพัน บาท พร้อมส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางลูกค้าไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพค่ะ โทรมาได้เลย ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ นอนรอสินค้าอยู่บ้าน แล้วรอรอเตรียมโอนเงินเท่านั้นพอค่ะ สินค้าถึงปุ๊บโอนจ่ายตังค์ได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ วงตัดหนึ่งเมตรสี่สิบจ้ะ วงตัดหนึ่งเมตรสี่สิบ สี่สิบ ขนาดวัดรวมขาสกีรอบนอกหนึ่งเมตรห้าสิบห้า หัวเกียร์เหมือนกันเลยจ้ะ หกสิบห้า แรงนะคะ คุณภาพส่งออกคุณภาพเก๋คุณภาพเลิศแบบนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ดแบบนี้ลูกค้าไม่ควรรีรอนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหาหางตัดหญ้า อย่าเอาแต่ของถูกค่ะ เอาของดีไปด้วยค่ะลูกค้า เพิ่มเงินเพียงแค่พันสองพันแต่เราได้ของคุณภาพชั้นเลิศขนาดนี้คุณภาพส่งออกมาตรฐานโรงงานนะคะ ไม่ใช่งานอู่นะคะ ลูกค้ามาตรฐานโรงงานเพิ่มเพียงพันสองพันแล้วส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้า เราได้สเปคไปแบบแน่นๆ จุกๆ แบบนี้ กุ้งบอกเลยว่าคุ้มค่าใช้งานนานยันลูกบวชเป็น สิบ สิบ ปี ลูกค้าใช้งานได้นานแบบนี้เพิ่มอีกพันสองพันแต่เราได้คุณภาพดีไปเลยนะคะ อย่าไปเอาหางตัดหญ้าบางๆหัวเกียร์เล็ก ๆ นะคะ ลูกค้า คือแบบอันเนี้ยพันสองพันคุ้ม แล้วกุ้งส่งฟรีให้ทั่วประเทศไทยไม่มีค่าขนส่ง อย่าลืมโทรมานะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ รอส่งอยู่นะจ๊ะลูกค้า สวัสดีจ้า